น่าน ล้านนาตะวันออก เป็นจังหวัดที่ตั้งอยู่ติดชายแดนทิศตะวันออกภาคเหนือของประเทศไทย บนผืนป่าน้ำน่าน ส่งความอุดมสมบูรณ์สู่ลุ่มน้ำเจ้าพระยากว่า 45% เมืองน่าน เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่งดงามและหลากหลาย และสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีให้เยือนในทุกฤดู อำเภอทุ่งช้าง เป็นพื้นที่ราบลุ่มระหว่างภูเขาร้อยละ 65 เป็นพื้นที่ราบหุบเขาร้อยละ 35 ของสภาพที่ตั้งทั้งหมด ลักษณะอากาศของอำเภอทุ่งช้าง ขึ้นอยู่กับอิทธิพลของลมมรสุมที่พัดประจำฤดูกาล ทำให้อำเภอทุ่งช้าง มีอากาศหนาวเย็นในช่วงฤดูหนาว และฝนตกชุกในช่วงฤดูฝน ดินในพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นแบบภูเขาสูง ตามสภาพของพื้นที่ที่เป็นภูเขาสูง ด้วยสภาพภูมิอากาศและภูมิประเทศของอำเภอทุ่งช้าง ที่เอื้อต่อการปลูกผลไม้ ทำให้รสชาติของเงาะทุ่งช้าง มีรสชาติและคุณลักษณะเด่นไม่เหมือนใคร หวาน กรอบ ล่อน เนื้อไม่ติดเมล็ด แห้งไม่ฉ่ำน้ำ อร่อย เงาะทุ่งช้าง เงาะโรงเรียน เงาะแห่งขุนเขา ของดีอำเภอทุ่งช้าง
ผมนายทศพลตาคำประธานคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรทุ่งช้างจำกัด สหกรณ์การเกษตรทุ่งช้างจำกัด มีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับรายได้ให้แก่สมาชิกสหกรณ์โดยการส่งเสริมให้สมาชิกหันมาเพาะปลูกพืชผักและผลไม้ที่สหกรณ์หาตลาดคู่ค้าปลายทาง มีพันธสัญญาประกันราคาผลผลิตล่วงหน้า เป็นไปตามแนวทางการส่งเสริมของภาครัฐที่ใช้การตลาดนำการผลิตเช่นเงาะทุ่งช้างเป็นต้น เพื่อลดความเสี่ยงผลผลิตราคาตกต่ำและช่วยพยุงราคาผลผลิตในพื้นที่สร้างความเป็นธรรมในด้านการซื้อผลผลิตทางการเกษตรให้แก่สมาชิกโครงการส่งเสริมและพัฒนาสินค้าเกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่นของกรมส่งเสริมสหกรณ์เพื่อผลักดันให้เงาะทุ่งช้างมีมูลค่าสูงขึ้นสหกรณ์สามารถเป็นแหล่งรวบรวมและกระจายผลผลิตให้แก่สมาชิกเป็นที่พึ่งแก่สมาชิกอย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้บริโภคได้รู้จักเงาะทุ่งช้างได้อย่างแพร่หลายมากขึ้นสมาชิกมีรายได้เพิ่มมากขึ้นสร้างความเชื่อมั่นและความศรัทธาต่อสหกรณ์ครับ
ผมได้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการปลูกเงาะคุณภาพของสหกรณ์การเกษตรทุ่งช้างจำกัดที่ได้มาถ่ายทอดองค์ความรู้การพิษเงาะที่ดีหรือเงาะแก๊บโดยมีความคาดหวังว่าจะทำให้เงาะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นมีรายได้ดีกว่าท้องตลาดเพราะสหกรณ์จะเป็นคนรวบรวมเงาะไปจำหน่ายในราคาที่สูงกว่าท้องตลาดจึงขอขอบคุณสหกรณ์การเกษตรทุ่งช้างจำกัดที่มีโครงการดีๆให้กับเกษตรกร
วันนี้เราพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนเงาะของอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านนะครับณพื้นที่แห่งนี้นะครับเป็นสวนที่ว่าได้ผลในเรื่องของการปลูกเงาะนะครับซึ่งมีการดำเนินการกันมาไม่น่าจะน้อยกว่า 15 ปีนะครับตอนนี้ผลผลิตออกมาแล้ว พบว่านะครับในพื้นที่ของอำเภอทุ่งช้างเนี่ย ผลผลิตเงาะนะครับจะมีความแตกต่างจากที่อื่นนะฮะก็กรอบร่อนหวานอร่อยที่สำคัญคือใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพจะต้องแตกต่างจากที่อื่นเราประสานกับทางของสหกรณ์การเกษตรทุ่งช้างจำกัดซึ่งเป็นองค์กรของเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย ได้ให้มาการสนับสนุนเกษตรกรนะครับไม่ว่าจะ ตั้งแต่ต้นน้ำนะครับในเรื่องของปัจจัยการผลิตนะครับเรื่องของสินเชื่อและสหกรณ์ก็จะทำหน้าที่ในการรวบรวมแล้วไปทำหน้าที่ทางการตลาดนะครับพัฒนาคุณภาพมีการบรรจุภัณฑ์ให้สอดคล้องกับตลาดปัจจุบันก็คาดว่าผลผลิตเงาะจะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านได้ไปอย่างดีนะครับสามารถไปช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของหนี้สินของเกษตรกรได้ครับขอบคุณครับ